As they said, you grown up as a kid when they say sticks and stones may hurt your bones, but words will never hurt you. It's not true. Words will hurt you now. They killing folks. Keep playing. Keep playing. Don't settle for what someone think that you should be doing.
ผมเนี่ยโตขึ้นมาในบัลติมอร์ มันก็เป็นย่านเสื่อมโทรมอย่างที่คุณรู้กันนั่นแหละ มันเต็มไปด้วยยาเสพติดเพื่อนบ้านนี่ยิงกันเป็นเรื่องปกติปัญหาเรื่องความรุนแรงมีอยู่ทุกวัน ไอ้ผมก็ดันโชคร้ายตอนที่ผมอายุได้5 ขวบ 5 ขวบเท่านั้น ผมถูกยิงตอนอายุ5 ขวบ เพียงเพราะว่าผมอยู่ผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเอง แต่ความโชคดีของผมคือผมได้รู้จักกับบาสเกตบอล มันเป็นที่ที่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย เมื่อเราพูดถึงผู้เล่นที่มีส่วนสูงระดับที่เรียกว่าเตี้ยใน NBA เนี่ยครับ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นอย่างคริสพอลใช่ไหมที่สูง 183 เซนติเมตรเนี่ยสำหรับ NBA เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเตี้ยแล้วถูกไหมครับ เตี้ยลงมาอีกก็เนทโรบินสันนะครับที่สูง 175 เซนติเมตรเนี่ยถัดลงมาอีกครับ 170 เซนติเมตรเจ้าของส่วนสูงนั้นก็คือสปัตเว็บนั่นเองครับผมใดๆก็ตามครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนหนึ่งครับเป็นผู้ซึ่งที่มีส่วนสูงเนี่ยต่ำกว่าผู้เล่นที่ผมได้กล่าวถึงไปทั้งหมดซะอีก เรากำลังจะพูดถึงผู้เล่นที่เตี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA นั่นเองครับ มักซี่โบ็กส์ ยิงเลยสิวะไอ้เตี้ยเอ้ย คำพูดเนี่ยมันออกมาจากปากของไมเคิล jordan ในตอนที่เขาได้เจอผู้เล่นที่มีส่วนสูงเพียงแค่5ฟุต3นิ้ว หรือว่า 160 เซนติเมตรนั่นเองครับ แล้วเจ้าของส่วนสูงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือมักซี่โบ็กส์นี่แหละ ตลอดระยะเวลาการเล่นใน NBA 14 ปีของมักซี่โบ็กส์เนี่ยเขาต้องแบกรับข้อครหารวมไปถึงคำดูถูกต่างๆ มากมายเลยครับ แต่ถ้าหากว่าชายผู้เป็นเจ้าของส่วนสูง 160 เซนติเมตรคนนี้ไม่ได้มีอะไรเจ๋งเนี่ยเขาคงไม่สามารถอยู่รอดใน NBA ได้ถึง 14 ปีหรอกถูกไหมครับ สิ่งสำคัญที่มันทำให้เขาสามารถเล่นอยู่ในลีกได้ถึง 14 ปีเนี่ยมันก็คือหัวใจอันแข็งแกร่งของเขานี่แหละครับ มักซี่โบ็กส์เนี่ยเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ตัวเล็กกันทั้งบ้านครับแม่ของเขาเนี่ยมีส่วนสูงเพียงแค่4ฟุต11 นิ้ว หรือว่า 150 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ส่วนพ่อแท้ๆของเขาเนี่ยก็มีส่วนสูงเพียงแค่5ฟุต5นิ้ว หรือว่า 165 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ ชีวิตในวัยเด็กของมาร์ซี่เนี่ยต้องพบเจอเรื่องราวหลายอย่างเลยครับที่ไม่มีใครสมควรจะเจอ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยโดนถาดอาหารฟาดเข้าไปที่หน้าเต็มๆจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับ แล้วครั้งหนึ่งเขาได้แต่ยืนมองชายคนหนึ่งเนี่ยถูกกระทืบจนเสียชีวิต โดยที่ตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตอนเขาอายุได้ 5 ขวบ เขาก็ดันโชคร้ายไปพบเจอเหตุการณ์ปล้นจี้เข้า แล้วลูกปลายจากกระสุนปืนลูกซองของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุนะครับ มันดันกระเด็นมาโดนแขนแล้วก็ขาของมักซี่เข้า จนถึงทุกวันนี้บาดแผลนั้นเนี่ยมันยังคงอยู่เลยครับ แล้วที่มันแย่ที่สุดเลยนะครับ เมื่อเขาอายุได้ 12 ปีเนี่ย พ่อแท้ของเขาก็ดันไปก่อเหตุปล้นชิงทรัพย์อีก จนสุดท้ายถูกตัดสินให้จำคุก 20 ปีครับ แล้วมันก็ดันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่พี่ชายของเขาเนี่ยดันไปติดยาซะอีก พวกปัญหาภายนอกทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ถ้าหากว่ามีคนในครอบครัวคอยหนุนคอย support มันก็ยังคงไปต่อได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าแม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ไม่สามารถช่วยได้เนี่ย มันก็คงจะแย่แล้วถูกไหมครับ อย่างไรก็ตามครับ มักซี่เนี่ยเป็นเด็กที่ชอบกีฬาบาสเกตบอลมากเลยครับ เขาเนี่ยมักจะไปเล่นตามสนามบาสสาธารณะอยู่บ่อยๆ แล้วพอเขาโตขึ้นเนี่ยเขายังโชคดีมากนะครับ ด้วยสภาพครอบครัวที่ย่ำแย่แบบนี้เนี่ย แต่อย่างน้อยครับเขาก็ยังมีโอกาสที่ได้ศึกษาต่อในระดับ high school แล้วก็ college ครับ และเมื่อเขาได้เข้าสู่ระดับ high school เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าบาสเกตบอลเนี่ยต้องเป็นทางออกของเขา เขาจะไม่ยอมตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับครอบครัวของเขาอย่างแน่นอนครับ ในสมัย high school เนี่ยเขาเล่นให้กับทีม Dunbar High School ซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเขาในตอนนั้นเนี่ยภายหลังได้กลายเป็นผู้เล่นระดับ NBA เช่นเดียวเขาถึง 3 คนด้วยกันเลยครับ ในช่วง 2 ปีแรกที่มักซี่ได้เล่นกับทีมดันบาร์นะครับ มันส่งผลให้ทีมเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของบาสเกตบอลระดับ high school อย่างน่าเหลือเชื่อเลย โดยที่บทบาทของเขาเนี่ยมันคือ point guard จิ๋วผู้นำทีมครับ เมื่อผู้เล่นที่มีส่วนสูงเพียงแค่ 160 เซนติเมตรได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทีม อีกทั้งยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ย มันก็คงจะบอกได้แล้วล่ะครับว่าบาสเกตบอลเนี่ยคือเส้นทางของมักซี่โบกส์และเขาได้ตัดสินใจที่จะเดินทางนี้ต่อไปครับ แล้วถัดมาในระดับ college ครับ เขาได้เล่นให้กับทีมของมหาวิทยาลัยเวกฟอร์เรสแล้วในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเขากับทีมทีมเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีมากครับ เขาเกือบที่จะทำสถิติเฉลี่ยระดับ double double ได้ 14.8 แต้มต่อเกม 9.5 แอสซิสต์ต่อเกม 2.4 steal ต่อเกมครับ เรื่องการ steal เนี่ยนับว่าทำได้ดีมากเลยครับ นี่เลยครับ จุดแข็งจุดหนึ่งของมักซี่นะครับ มันคือความสามารถในการ steal นั่นเอง ส่วนสูงที่หายไปเนี่ยมันทดแทนมาด้วยความปราดเปรียวและความว่องไว ผู้เล่นที่ต้องจับตัวต่อตัวมักซี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยนะครับที่จะสามารถเลี้ยงบอลผ่านมักซี่ไปได้เนี่ยเพราะด้วยความที่เขาตัวเล็กขนาดนั้นเนี่ยมันทำให้เวลาที่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเลี้ยงบอลผ่านเขาเขาแทบจะไม่ต้องก้มตัวเลยด้วยซ้ำครับเวลาที่จะปัดบอลหรือว่าจะ steal บอลจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีอยู่ภาพหนึ่งครับที่เป็นภาพคลาสสิกสุดๆเลยของ NBA นั่นคือภาพที่ไมเคิล jordan เนี่ยต้องมาจับประกบตัวต่อตัวของมักซี่โบกส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไมเคิล jordan ต้องพยายามถือบอลสูงๆเลยครับ เอาบอลลงมาต่ำทีเนี่ยเสร็จมักซี่แน่นอน ถึงตรงนี้เนี่ยขออนุญาตวนกลับมาเข้าเรื่องนะครับ ในปี 1986 ครับ ในตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเล่นอยู่ในระดับ college เขาก็ได้ติดทีมชาติอเมริกาไปแข่งขัน FIBA World Cup ครับ และประสบความสำเร็จสามารถช่วยทีมคว้าเหรียญทองในปีนั้นมาได้ และเขาเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติในการแอสซิสต์และก็การ steal เนี่ยสูงที่สุดของทีมในตอนนั้นครับ สุดยอดครับ ปรบมือให้มักซี่โบกส์หน่อยครับ แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาทำมาได้ดีตลอดเลยถูกไหมเส้นทางของเขามันจะไปไหนไกลครับ สุดท้ายก็ต้องมาบรรจบกับ NBA นี่แหละ และแล้วในปี 1987 ครับ ทีมวอชิงตันบูลเลตส์ก็ได้ draft เขาไปอันดับที่ 12 ครับ ซึ่งวอชิงตันบูลเลตส์เนี่ยปัจจุบันก็คือวอชิงตันวิซาร์ดนั่นแหละครับผม ซึ่งคลาสปี 87 ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีสุดยอดผู้เล่นมากมายเลยครับ สกอตตี้ pippen เควิน จอห์นสัน เดวิด โรบินสัน รวมไปถึงสุดยอด shooter อย่างเรจี้ มิลเลอร์ด้วยครับ Fun Fact นะครับ การที่เขาถูก draft มาอยู่กับ Bullets เนี่ยมันทำให้ Bullets กลายเป็นทีมเดียวในประวัติศาสตร์ที่มีผู้เล่นที่เตี้ยที่สุด และสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ร่วมทีมกันครับ เตี้ยสุดนี่คือ Muggsy Bogues สูงที่สุดเนี่ยก็คือมานูตโบครับ 231เซนติเมตรแต่เรื่องเนี้ยบางคนก็เชื่อว่าเป็นการตลาดของ NBA ครับ อย่างไรก็ตามครับ ต่อมาในฤดูกาลแรกของมักซี่นั้นเนี่ยเขาสามารถทำสถิติได้ 5 แต้มต่อเกม 5.4 แอสซิสต์ต่อเกม และ 1.6 steal ต่อเกมในฐานะตัวสำรองครับ เขาได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยเพียงแค่ 14 เกมเท่านั้นจากการลงสนามทั้งสิ้น 79 เกม เฉลี่ยแล้วในเกมละประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองครับ ตัวเลขเหล่านี้ที่เขาได้สร้างขึ้นมาใน rookie season ของเขาเนี่ยสำหรับ point guard ส่วนสูง 160เซนติเมตรเนี่ยที่ไม่ได้มีเวลาในการลงสนามมากมายสักเท่าไหร่นัก ถือว่ามักซี่สามารถทำได้น่าประทับใจมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ steal และการแอสซิสต์สุดยอดเลยครับ จนกระทั่งในฤดูกาลต่อมาครับ ในฤดูกาล 1988-89 เนี่ยเป็นฤดูกาลแรกที่ทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์แล้วก็ทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยได้เข้ามาสู่ NBA แล้วมักซี่เขาก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับ ทีมที่เขาใช้เวลาถึง 10 ฤดูกาลในการสร้างผลงานที่นี่ และเป็นทีมที่ทำให้หลายๆ คนเนี่ยยกย่องว่าเขาเป็นตำนานครับ ที่ฮอร์เนตส์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสถานที่ที่มักซี่ได้ปรับตัวให้เข้ากับลีกมากขึ้น พัฒนาการเล่นของเขาเนี่ยมันเห็นอย่างเด่นชัดเลยครับ เขาก้าวมาเป็นผู้เล่นตัวสำคัญมากขึ้น มีเวลาในการลงสนามมากขึ้น และที่ฮอร์เนตส์นี้เขาได้ลงสนามร่วมกับเดลเคอรีผู้ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของสเตฟเฟนเคอรีด้วยครับ มักซี่ค่อนข้างจะมีความสุขกับออร์เนสเลยทีเดียวครับ ผลงานต่างๆของเขาเนี่ยก็ดูดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ ในช่วงฤดูกาล 1993-94 เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของมักซี่ในการเล่นใน NBA แล้วครับ เขาสามารถทำสถิติระดับ double double ได้ครับในฤดูกาลนี้ 10.8 แต้มต่อเกม 10.1 แอสซิสต์ต่อเกม เป็นตัวเลขที่สุดยอดมากนะครับ อีกทั้งในฤดูกาลนี้เนี่ยเขายังได้ลงเป็นตัวจริงทุกเกมอีกต่างหาก เรียกได้ว่าตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมกับออร์เนสเนี่ยเขาได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างแท้จริงเลย แต่เวลาก็ผ่านไปครับ จนกระทั่งบั้นปลายอาชีพของมักซี่โบกส์เขาก็ได้ตระเวนย้ายทีมไปเรื่อยๆเลยครับ จากออร์เนสเนี่ยไปอยู่กับ Warriors แล้วถัดมาเนี่ยเขาก็ได้ย้ายไปเล่นกับ Toronto Raptors ครับ ร่วมกับ Vince Carter ที่เพิ่งจะถูก draft เข้ามานี่แหละ ซึ่ง Toronto Raptors เนี่ยก็คือทีมสุดท้ายของเขาใน NBA ก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจ retire ไปในฤดูกาล 2000-2001 ด้วยอายุ 36 ปีครับ ผลงานของ Muggsy Bogues ในสมัยที่เขายังเล่นบาสเกตบอลอยู่เนี่ยต้องขอพูดตรงๆครับว่ามันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนัก เขาไม่ได้รับรางวัลส่วนตัวเลยด้วยซ้ำแล้วก็ตลอดระยะเวลา 14 ปีของเขาใน NBA เนี่ยเขาไม่ได้ติดทีมประจำปีประเภทใดๆเลยด้วยซ้ำครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้ครับแล้วมันประสบความสำเร็จชนิดที่ว่ายิ่งใหญ่แบบเถียงไม่ได้เลยมันก็คือการจุดประกายความฝันของเด็กๆที่ฝันอยากจะเข้ามาโลดแล่นใน NBA ทั่วโลกครับขนาดที่ว่ามักซี่เนี่ยเขาสูงแค่160เซนติเมตรเขายังสามารถไปอยู่ที่จุดนั้นได้ แรงบันดาลใจนี้นี่แหละครับคือสิ่งยิ่งใหญ่ที่มักซี่โบสเขาได้สร้างเอาไว้ ก็ประมาณนี้เนี่ยแหละครับสำหรับเรื่องราวของผู้เล่นที่มีส่วนสูงต่ำที่สุดใน NBA ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับผม